สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ พากินข้าวพี่น้องกินข้าวแต่เดิกแต่เดินมื้อนี้เลิกงานมากอะซื้อลาบเพิ่นมากินพี่น้องซื้อลาบ บอกเพิ่นว่าก้อยขม ต้มบ่มีพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดต้มพะนะแต่ว่าร้านหม่องใกล้ๆหม่องยายน้อยเฮ็ดงานนั่นล่ะจ้ะ อัน มีกับข้าว อีสานหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็ขายอย่างละ10 20ล่ะพี่น้องห่อหมกเพิ่นก็ขาย20ขึ้นเนาะจ้ะ ตอนนี้ยายน้อยง่วงแห้งหลายง่วงจนว่า เบิ่งอีหยังเป็นสีเขียว จุดเขียวจุดเหลืองไปหมดแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> จุดเขียวจุดเหลืองจุดแดง บ่ได้มาพ้อพี่น้องหลายมื้อหลายเว็นนะจ๊ะคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องแต่ว่ายายน้อย บ่ว่าง ว่างอยู่แต่ว่า มันนอนไหมพี่น้องนอนก็นอนบ่หลับดอกมันเปลี่ยนเวลาเนาะ มื้อนี้มาพากินก้อยซื้อเพิ่น100พี่น้อง ก็มีอัน มักลิ้นไหม้มักลิ้นฟ้ามักลิ้นฟ้าเทิงย่างเผาย่างสดแล้วก็ผักนี่ล่ะจ้ะผักนี่ซื้อมาตั้งหากจ้ะพี่น้องผักแถมเพิ่นได้หน่อยยายน้อยเลยไปซื้อรถกับข้าวมานะจ้ะ ข้าว10 บาทพี่น้องจะกินได้ซ้ำใดดอก มันเช้าอยู่เนาะกะ9 โมงไหมพี่น้อง9 โมง 9 โมงแล้วยายน้อยก็จักสิได้ลงยามใดดอกเด้อตื่นขึ้นพุ่นละจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ย่านอยู่ดอก แต่ว่าจักสิกินหยังเนาะนี่ตับซื้อเพิ่นก็เลยได้ตับหน่อยพี่น้อง เอาเยี่ยม <coughs> บักพริกเพิ่นก็บ่ให้นิดหน่อยแล้วมาหาบักพริกแห้ง ถ้ายายน้อยสิถิ่มไปเลยยายน้อยก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง ขมแซ่บ ผักก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องซื้อเพิ่นมาอย่างละ5 บาท พริกสดบ่มีพริกแห้งเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดกินก็มาแซ่บนำกันเด้อจ้าไผไปกินก็ เข้ามาเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ มักลิ้นไหม้มักลิ้นฟ้าพี่น้อง นอนยามเว็นก็บ่ค่อยหลับดอกพี่น้องแต่ว่ามันต้องนอนจ้ะต้องบังคับให้เจ้าของหลับ จักหลับบ่หลับแห่ง ไผไปไผมาคือจังหูหมดนี่ เกิดมา เรียนหน่อยนะพี่น้อง เพิ่นหั่นเอาพี่น้อง <coughs> นี่นอนมัก บ่ได้กินปลาแซลมอนโดนแล้วพี่น้องบ่มีเวลาไป เวลาห้างเปิดกันยายน้อยหลับแล้วเนาะ ยำหินในเขาเพิ่นพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาจาก10 บาท ว่าสิฟื้นกลืนกลืนบ่ได้ ตับ ซื้อ100เลยพี่น้องมันหลายอยู่ กินแล้วก็นอนคือเก่าจ้ะ หมักลิ้นฟ้าหน่วยหนึ่งพี่น้อง ขนม ขมแซ่บ ขมแซ่บขมนัวกันแม่นหมักลิ้นฟ้านี่เนาะ แซ่บผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ ตัดเล็บสั้นหลาย บ่ได้มาหลายมื้อคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องแล้วจ้ะ ซื้อผักมาอย่างระมัดระมัดจ้ะ พอรถกับข้าว อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าว 9 โมงเช้า กินแล้วก็สินอน นอนตื่นขึ้นจั่งสิไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเด้อจ้ะ สั่งลาบเพิ่นเฮ็ดเผ็ดๆ แล้วก็มากินหมากลิ้นฟ้าอีก เผ็ดตื่มเข้าไป กินต้นหอมเข้าไปอีกพี่น้อง เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินข้าวกับก้อยขมนะจ๊ะ ลาบขมนี่ล่ะพี่น้อง ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family แหน่เด้อจ้า เริ่มเลยเพื่อเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นขึ้นจั่งสิไปเยี่ยมไปยามเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ